เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับฮะสวัสดีครับนี่ Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กับใน GO GO Muffin นะครับผม วันนี้มาพาผ่านบอสเครื่องเลื่อยเกราะเผาไหม้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เปิดดันตอน เจ็ดสิบ นะครับ เอ่อวิธีการเล่นมันแค่มีแค่สองอย่างเองนะ คือที่ที่คือที่หมีเล่นน่ะ มันจะสร้างดอกบัวหิมะขึ้นมาครับ ทุกหกวิเนี่ยจะสร้างดอกบัวหิมะหนึ่งดอก การหยิบมันขึ้นมาจะลบขั้นสลายตัว คือที่หมีดูทั้งหมดเนี่ยบอสมันจะมีการโจมตีที่จะติดสถานะสลายตัวหมดเลยครับ เอ่ออย่างท่านี้ก็เลือดมันเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะพุ่งเข้าไปโจมตี เหมือนมันสุ่มไปตีตัว damage ข้างหลังนะ หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยหมีไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านี้เราควรจะต้องยั่วยุนะครับ แทงก็ยั่วยุไปเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนท่าพายุหมุนใหญ่ อันนี้ไม่เคยโดนเพราะว่า เอ่อตัว damage ควรจะเอา skill ขัดจังหวะไปด้วยนะครับ ต่อไปก็การระเบิดฐานข้อมูลก็เครื่องเลื่อยเปิดโหมดทำลายตัวเองเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ trigger โปรแกรมป้องกัน เอ๊ะนี่ไม่เคยโดนอะบอกไม่ได้ ม้วนแกะสลักไม้เครื่องเลื่อยเปิดโปรแกรมแกะสลักไม้สร้าง damage สองพัน เอาเนี่ยสลายตัวสองชั้นใส่เป้าหมายนะครับ ก็เหมือนแทบทุกอย่างมันจะติดสถานะสลายตัวหมดเลย เอาเป็นว่าวิธีการเล่นใช่ไหมครับ ถ้าเป็น damage ใช่ไหมก็เออเวลาดอกบัวขึ้นก็กดเก็บครับ แล้วก็พยายามขัดจังหวะมันถ้าพายุหมุนใหญ่ อันนี้อันนี้อันนี้พูดถึงตัว damage นะ ตัว damage ตามแค่นี้เอง ส่วนพาก็เออฮิวตามที่เห็นควรแล้วกันครับ อาจจะต้องแบบเก็บฮิวใหญ่ไว้รอตอนที่มันแบบว่ากระโดดไปโจมตีตัว damage ข้างหลังอะเพราะว่ามันโจมตีตัว damage ค่อนข้างแรงมากนะครับ หลักการเล่นมีแค่นี้จริงๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันดีกว่านะครับ อ่าเริ่มการต่อสู้เลยนะครับ ทุกๆหกวิอาจจะมีดอกไม้เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะเกิดข้างๆบอสนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะ เห็นป่ะมันจะขึ้นมาเป็นเป็นเป็นรูปมือตะเกียบเพื่อนๆเห็นไหมก็ให้คนที่โดนเอ่อ buff สลายตัว โดน debuff สลายตัวเยอะๆให้ให้กดเก็บนะครับ ส่วนเอ่อหน้าที่ของตัว damage แค่ขัดบอสก็พอแล้วแค่นั้นเองครับ เนี่ยเดี๋ยวพอบอสเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะ warp มันจะวิ่งเข้ามาเตียตัว damage นะครับ หรือว่าบางทีอ่ะอันนี้หมีโดนอ่ะอันนี้ขัดอย่าลืมขัดด้วยนะครับ ขึ้นเป็นหลอดลุงนะครับ อันนี้หมีก็ทำหน้าที่ขัดนะครับ เหมือนเดิม เพราะเราไม่รู้ว่าคนในปาร์ตี้เขาเอามาขัดหรือเปล่าอย่างน้อยมีเราคนหนึ่งจริง ๆ ตัวนี้ขัดแค่ทีเดียวก็พอครับ ขัดขัดแค่หนึ่งตัวก็พอมันไม่ได้แบบเออขึ้นให้เราขัดหลายรอบนะครับ เนี่ยอย่างของหมีอะตัวหมีน่าจะโดนเอ่อสลายตัวเยอะบอสมันถึงมาตีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าแต่เวลาโดนอะหมีรู้สึกว่าหมีโดนตีแรงครับหมีก็จะกดล้างดอกไม้แค่นั้นเอง อันนี้เท่าที่สังเกตลงมาประมาณสี่ตาน่าจะใช่นะครับประมาณนี้อ่าแล้วเราก็ยิงไปจริงๆเพราะตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไร อ่าสรุปบอสตัวนี้ก็คือพยายามขัดให้ได้นะครับถ้าหมุนมันค่อนข้างแรงแล้วก็เออเป็นในส่วนใครโดน debuff สลายตัวเยอะๆก็อย่าลืมเก็บดอกไม้แค่นั้นครับ ดอกไม้จะขึ้นมาให้เราเก็บทุกหกวิอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ หรือว่านี้มีลงกับคนพลังเยอะหรือเปล่านี่มีไม่รู้อันนี้มีลงขาจรนะอันนี้มีลงขาจรนะครับก็ มันลองดูสามตามันก็ผ่านได้หมดนะประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันประมาณนี้นะครับ อ่าและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ขอให้คนเล่นเกม GO GO Muffin อย่างมีความสุขแล้วกันแล้วขอให้ทุกคนผ่านด่านกันแบบง่ายๆแล้วกันอ่าแล้วเจอกันนะครับ